The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi-ho the derry-o, the farmer in the dell. The farmer takes
ต้องเดินลงไปหน่อยนะครับประมาณ
takes the wife.
สาม สองร้อยเมตรมั้งถึงจะถึงชายหาด
Takes the wife. The wife takes the child, the wife
หากันจนเจอครับชิงช้าในตำนาน
the derry-o, the wife takes the child. The child
เดี๋ยวดูเด็กตกชิงช้าคราวนี้แหละ
child takes the nurse. Hi-ho the derry-o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi-ho the derry-o.
มาถอดหมวกให้เขาหน่อย ดูน้ำลายไหลด้วยมองมองพ่อหน่อยมองพ่อหน่อย แตะมือกันเออแต่ไม่แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้พอปล่อยไม่แต่หงายท้อง ชิงช้าในตำนานครับ เพื่อนเพื่อนต้องมาตามหากันจนเจอ <laughs> ยู น้ำลายไหลด้วย <laughs> อายเขาเนี่ยออกสื่อเนี่ย <laughs> ยิ้มยิ้มเบื่อ <laughs> มามาใกล้ๆพ่อต้องยิ้มนะยิ้ม <laughs> อย่าอย่าทำน้ำลายไหลนะ มันจะดูไม่ดีอ่ะยิ้มเออดีมาก <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปเดินดูกันต่อครับ มันดีถอยมาครับ เดี๋ยวหมุนเดี๋ยวหมุนอย่าจับครับ ยิ้มนะครับเดี๋ยวพ่อต้องยิ้มยิ้ม ยิ้ม ยิ้ม จริงผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะครับแต่กลัวกิ่งไม้เขาจะหัก